ตัวละคำเลยพี่น้องต้มอึ่ง อืม อืมไข่มัน อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบนะครับมากับบรรยากาศท่งนาคือเก่าพี่น้อง มาบรรยากาศทงท่งนาช่วงบ่ายๆพี่น้อง อากาศกำลัง ครึ้มแดดครึ้มฝน บ่มีลมเลยพี่น้อง <laughs> ออกเอาๆนะครับแต่ผมว่าฝนติดตกหรือเปล่า ครับมาบรรยากาศท่งนาบ้านเฮาก็ต้องอาสาอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ได้อาหารอีสานบ้านเฮาเป็นอึ่งนะครับมีโตไข่โตบ่ไข่พี่น้องมึง เป็น อึ่งไข่ผมต้มใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง แล้วก็ใส่ นี่ครับ นี่อึ่งนะครับพี่น้อง อึ่งมีโตไข่กับโตบ่ไข่นี่มึง อึ่งตัวงามเลยฝนตกพี่น้องฝนตกเมื่อคืนฝนตกพอได้มีคนไปไต่พอได้อึ่งมาอยู่ <laughs> มาไกกินกับข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง อันนี้ต้มใส่ใบมะขามอ่อนกับใส่มะขามเปียกนี่นะกินกับข้าวเหนียวติ๊บเก่า ผักกับสิเป็นผักชีอันนี้ผักชีลาวอันนี้ผักผักผักชีอันนี้นะครับผักชีไทยป่ะ <laughs> บักแตง แล้วก็บักดินฟ้าพี่น้องเอามายำ นะครับ แล้วก็มีแจ่วพริกป่นนะพี่น้องผมใส่ซอยหอมแดงใส่น้ำเพื่อนบ่เผ็ดก็เอามาจ้ำไปน้ำนะพี่น้องนะมาจ้ำมาจิ้มเนาะ ครับแต่ก่อนที่แสบนะครับ ก็คือเก่าพี่น้องขออนุญาตแก่ข้าวเลยนะพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าว่ากันนะครับ คนอีสานมันเฮาแต่ขนาดแก่ข้าวกินหยังก็แสบครับแก่พอกินข้าวแสบซื้อดอกพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ครับก็รบกวนพี่น้องนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็เยียบแสบ บ่จะเป็นทั้ง Facebook หรือว่า YouTube นะครับถ้าเขามารับชมแล้วว่าท่านได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตด้วยครับพี่น้อง เออ โอ้ต้มใหม่ๆพี่น้อง อ่ะสดน้ำก่อน อืม มีน้องเพิ่นทักมาเพิ่นว่าเอาอึ่งบ่เพิ่นว่านะ โอ้สูงดีแฮงพี่น้อง นี่พี่น้องเอาโตละคำเลย อืม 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 นัวครับ อืมไข่รน อืม ไข่ปลากีโตพี่น้อง ต้มอึ่งต้มอึ่ง อืม อืมกระดูกยำได้อยู่พี่น้อง อืม อืม ตัวละคำเลยพี่น้องต้มอึ่ง อืม อืมไข่มัน อืม อืม คำละตัวสองตัวเลยพี่น้อง ตัวกำลังงามๆกำลังยำยำได้ง่ายๆ อืม อืม นานแล้วพี่น้องมากินต้มอึ่ง บ่ได้ไปไต่เองดอก อืม น้องไปไต่มันก็ เอามาขายให้ บอกคือการบ่น้อยพี่น้อง ไต่อึ่งก็คือซองซองอึ่งนะพี่น้องนะ ไต่อึ่งไต่กบ ภาษาท้องถิ่นนะครับ ภาษากลางก็น่าจะเป็นซองกบซองอึ่งนี่นะ ผักอีตูพี่น้อง ผักอีตูกับใบบักขาม อืม <coughs> อันนี้มันทับมัน ลมกับบ่มีจักหน่อยเนาะ เอาเอาพี่น้อง ตกลงมาอีกนานเนาะจะสองสามมื้อ ดินอยู่บ้านกำลังอิ่มอิ่มน้ำพี่น้อง หากตกลงมาอีกเนี่ย น้ำน่าสิขังอยู่ เข้ากับสิได้งามอยู่ วันนี้เพิ่งไปหว่านปุ๋ยมาพี่น้อง หัวมัน อืม แซ่บตัวละพี่น้อง รุ่นนี้กินเสียแซ่บจัง โอ้ จับพี่น้อง ครับมื้อนี้กับพาพี่น้องมาแสบครับต้มอึ่งนะครับต้มอึ่งไข่ใส่ ใบบักขามนะครับมีโต้ไข่มีโต้บะไข่พี่น้องใส่ใบบักขามอ่อนสมๆโอ้ยแสบพี่น้อง ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เกียรติเข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะพี่น้องเนาะ ครับก็คือเก่ากับฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับอิแอบแซบบ่ว่าจะเป็นทั้งแฟนเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะฮะซื้อสองอิแอบแซบถ้าคำรับชมแล้ว บ่ทันได้กดให้ก็กดให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ